นานหรือยังครับเนี่ย
นานแล้วค่ะ
โอ้ตั้งแต่
ปี50
ปี50เริ่มตั้งแต่หลวงปู่
ค่ะเริ่มหลวงปู่ดัง
โด่งดังใหม่ๆเลยนะฉะนั้นที่แผงนี้ก็จะมี วัตถุมงคลหลวงปู่ขุ้ยทั้งหมดเลยนะ
ทั้งหมดทุกอย่าง
ครับผมครับผมครับผม ยินดีด้วยเดี๋ยวเราจะไปเก็บเรื่องราวประวัติของหลวงปู่ด้านบนนะครับ
ค่ะ
ขอให้ขายดีๆเนาะบูชาดีๆ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะมาขอแบ่งสักองค์ เดี๋ยว ที่เห็นอยู่นี้คือศาลปู่ด้วงนะ ซึ่งเป็นศาลที่ชาวบ้านท่าด้วงให้การเคารพนับถือนะเป็นที่มาของตำบลท่าด้วง ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆครับสำหรับปู่ด้วงนี่เราถือกันว่า เป็นคนเก่าคนแก่นะที่สร้างตำบลนี้มาจึงเรียกศาลนี้ว่าศาลเจ้าพ่อ ปู่ด้วงเดี๋ยวผมจะพาท่านไปพบกับศาลตะเคียนซึ่งมาเป็นที่ที่มาของชื่อวัดทรัพย์ตะเคียนเชิญครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือต้นตะเคียนทองหรือเจ้าแม่ตะเคียนทองที่ศักดิ์สิทธิ์ได้อัญเชิญมา ประดิษฐานไว้ที่วัดทรัพย์ตะเคียนแห่งนี้และก็ได้เอาชื่อของ ต้นตะเคียนนี้ต้นเจ้าแม่ตะเคียนทองมาเป็นชื่อวัดจึงได้ชื่อวัดว่าทรัพย์ตะเคียน ท่านผู้ชมครับที่ผมพาท่านมานี่คือคณะกรรมการของวัดทรัพย์ตะเคียนและโดยเฉพาะนะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ขุ้ยนะและเป็นผู้ดูแลนะหลวงปู่ขุ้ยตลอดมาและโดยเฉพาะพี่ประภาสทองจีนเนี่ยนะเป็นผู้ขับรถให้กับหลวงปู่มาแต่ผมก็จะขออนุญาต สัมภาษณ์พี่พาดเนาะ
ครับ
พี่พาดดูแลหลวงปู่มานานหรือยังพี่พาด
ก็นานพอสมควรครับ
โอ้ตั้งแต่แรกๆเลยมั้ง
ตั้งแต่แรกๆเลยครับ
ตอนตั้งแต่วัดนี่ยัง
ยังไม่เจริญนะครับยังไม่เจริญยังไม่มีอะไร
เห็นว่ามีกุฏิกระท่อมอยู่นิดเดียวเนาะพี่พาดเนาะ
ครับ ครับ
เอาพี่พาดช่วย แนะนำคณะกรรมการนะเนี่ย
อ๋อนี่ก็พี่เสน่ห์ครับ
อันนี้พิเศษนะ
พี่เสน่ห์
ครับผมครับผม
อ่า นี่ก็พี่วินี่ก็วิทูล
นะ อ๋อพี่วิทูลนะที่เวลาเรามากราบหลวงปู่ก็จะเจอคณะนี้
อ่าครับผม ครับก็มีกรรมการด้วยกันก็9 คนนะครับก็วันนี้ก็ยังมาไม่หมด
อ๋อยังมี อ๋อใช่ใช่
<laughs> มาไม่หมดก็ค่อย
มี คณะกรรมการที่ดูแลในเรื่องของหลวงปู่ในวัดเนี่ย 9ท่านนะ
ในวัดเนี่ยนะครับครับ ครับผม
ตอนนี้ว่างอยู่ก็3ท่านเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็จะได้มา
ครับ
แนะนำมาสัมภาษณ์ให้ครบทุกท่านนะเนาะ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตไปสัมภาษณ์พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ดำรงหรือพระอาจารย์ลอยเนาะ
ครับผม
ต้องขอบคุณพี่บ้านมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ
นี้นะก็ได้มีนะชาวบ้านที่ศรัทธาหลวงปู่ได้มากราบ ขอพรหลวงปู่แต่เนื่องจากวันนี้นะไม่พบหลวงปู่ก็พบกับพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์เลขาหรือพระอาจารย์ลอยนะก็จะได้ขออนุญาตได้สัมภาษณ์นะ พี่น้องประชาชนที่มีศรัทธามากราบหลวงปู่ครับผม
ไปไหน
สวัสดีครับสวัสดีขออนุญาตนิดนึงนะขอทราบชื่อหน่อยครับขอทราบชื่อหน่อยชื่อ
ชื่อจริง
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อลักษณาลีค่ะ
ลักษณาลีนะฮะ นามสกุลครับ
แก้วมะลัง
แก้วมาละบ้านอยู่ที่ไหนเนี่ยครับ
อยู่สบอน
บ้านอยู่ซับบอนบึงสัมพันธ์
ค่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้เดินทางมาเพื่อกราบพระเดชพระคุณพระอาจารย์ลอยมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเหรอครับหรือว่ามาถวายของปกติ
ก็ มาถวายของปกติอะ
อ๋อมาทำบุญ
ค่ะ
มาถวายของพระเดชพระคุณ ท่านพระอาจารย์ลอยนะฮะหรือฝากผ่านไปหาหลวงปู่นะครับเอาทราบข่าวเรื่องราวของหลวงปู่คุยมานานยังครับ
ค่ะ นานแล้วค่ะแต่ไม่เคยมา เคยมาครั้งที่สอง
มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะฮะ พอได้กราบ ก็เกิดศรัทธานะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้มากราบอีกครั้งหนึ่งนะครับครับแล้ววัตถุมงคลหลวงปู่ได้บูชาไปเยอะไหมครับ
ก็บูชาไปค่ะ
ครับแล้ว ที่บูชาไปเป็นอะไรฮะเป็น
เป็นเกี่ยวกับเอาไปทำค้าขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปค้าขายนะแล้วเป็นไงบ้างครับพอเอาวัตถุมงคลหลวงปู่คุยไป
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรแต่เข้ามารู้สึกสบายใจอะ
นะบูชา สบายใจนะเรื่องแรกคือสบายใจนะ ครับก็ต้องขออนุญาตเนาะอาจจะได้ฝากชื่อฝากเสียงเอาไว้ให้ท่านผู้ชมที่เป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่คุยได้ดูประวัติหลวงปู่คุยแล้วจะได้ทราบว่านะก็จะมีผู้คนมากราบมาไหว้อยู่บ่อยๆครั้งเอาขอขอบคุณครับขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับที่เห็นด้านหลังผมนี่คือ ศาลาการประเรียนและกุฏิที่พระเดชพระคุณ หลวงปู่คุยทิตะธัมโมจำพรรษาและก็ต้อนรับบรรดาศิษยานุศิษย์อยู่ที่ด้านในศาลาการประเรียนและในกุฏิ ด้านในเดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าสู่ด้านในเชิญครับ ขณะนี้ผมได้พาท่านผู้ชมเข้ามายังในกุฏิ นะที่จำพรรษาของพระเดชพระคุณหลวงปู่ขุ้ยทิตธรรมโมและเป็นที่ รับบรรดาศิษยานุศิษย์ผู้ที่จะมากราบสักการะหลวงปู่และเป็นสถานที่พระเดชพระคุณหลวงปู่นะปลุกเสกวัตถุมงคลแล้วก็ให้พรให้น้ำมนต์ต่างๆซึ่งหลวงปู่จะทำพิธีด้านซ้ายมือผมนะครับแต่เนื่องจากวันนี้นะหลวงปู่ไม่อยู่ทางคุณหมอ นะได้นัดนะหลวงปู่ไปตรวจสุขภาพนะผมก็ได้พาท่านมา ชมนะกุฏิด้านในสถานที่ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่นะต้อนรับบรรดาคณะศิษยานุศิษย์แล้วก็เป็นสถานที่พระเดชพระคุณหลวงปู่จำวัดณที่กุฏิ นี่ครับ อัตถประวัติหลวงปู่ขุ้ยทิตธรรมโม วัดซับตะเคียน ตำบลท่าด้วง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงปู่ขุ้ยทิตธรรมโม นามเดิมชื่อว่า เด็กชายวิชัยรัตน์ท่อนทอง ชื่อเล่นคุย เกิดเมื่อวันพุธที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2464 ปีระกา ข้อมูลการเกิดตามใบสุทธิบัตร เกิดที่บ้านท่ามะทัน ตำบลท่าอีบุญ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ บิดาชื่อนายทองดีท่อนทอง มารดาชื่อนางทองสุขท่อนทอง หากจะกล่าวกันตามความเป็นจริงแล้วนั้น ปีเกิดของหลวงปู่ขุ้ย จะต้องนับถอยหลังไปอีก 10 ปี เกิดประมาณปีพุทธศักราช 2454 เหตุเป็นเพราะสมัยก่อนการเดินทางเข้ามาแจ้ง การเกิด เป็นไปยากลำบาก จึงทำให้การแจ้งเกิดล่าช้าออกไป เด็กชายวิชัยรัตน์เป็นเด็กที่มีอุปนิสัยเด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง ซื่อตรง สมถะไม่คดโกงใคร ชอบอยู่เงียบๆ ท่องบนคาถาที่ผู้เป็นบิดาสอนให้อยู่เป็นนิจ เด็กชายวิชัยรัตน์ได้ศึกษาจนจบชั้นประถมปีที่ 4 สมัยนั้นถือว่าเป็นการศึกษาสูงสุดของโรงเรียน ทั้งยังมีผลการเรียนการสอบได้คะแนนสูงสุดในระดับชั้นที่เรียน เด็กชายวิชัยรัตน์อยากจะศึกษาเล่าเรียนต่อ แต่ ด้วยฐานะทางบ้าน บิดามารดาจึงไม่สามารถที่จะส่งเสีย ให้เรียนต่อได้ เด็กชายวิชัยรัตน์จึงกล่าวกับบิดามารดาว่า หากข้าพเจ้าไม่สามารถจะเรียนต่อได้ ขอให้ข้าพเจ้าได้บวชเรียนเถิด ประมาณปีพุทธศักราช 2466 เด็กชายวิชัยรัตน์มีอายุได้ 12 ขวบ โยมผู้เป็นบิดาก็ได้เสียชีวิต เด็กชายวิชัยรัตน์ได้บรรพชาเป็นสามเณรเพื่อจูงศพของบิดา ไปประกอบพิธีทางศาสนา สามเณรวิชัยรัตน์มีความต้องการครองเพศบรรพชิตต่อไป เพื่อจะได้สร้างสมผลบุญ สร้างสะสมกรรมอันดีต่อไป จากนั้นสามเณรวิชัยรัตน์ได้ศึกษาธรรมวินัย โดยได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อทบวัดชนแดน หรือทินนามคือพระครูพิชิตพัชราจารย์ วัดพระพุทธบาทชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อทบมีความชื่นชมอุปนิสัยของสามเณรวิชัยรัตน์เป็นอย่างมาก จึงได้สั่งสอนมอบวิชาอาคมต่างๆให้อย่างละเอียด ครั้นครบอายุบวช เด็กชายหรือสามเณรวิชัยรัตน์จึงได้กราบลาหลวงพ่อทบไปอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมาวัดศรีมงคล ตำบลหล่มสัก อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของตน ในเวลานั้นหลวงปู่ขุ้ยอายุได้22 ปี ตรงกับวันที่ 4 มีนาคมพุทธศักราช 2407